สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดมาม่ากันนะครับ เป็นเมนูประหยัดครับทำง่ายกินได้ทั้งครอบครัวอีกแล้วครับวันนี้ เปลี่ยนจากข้าวผัดไข่ธรรมดาหรือมาม่าธรรมดา เอามาผัดรวมกันซะเลยครับ ได้ทั้งรสชาติข้าวผัดไข่หอมกลิ่นมาม่าต้มยำน้ำข้น สะดวกรวดเร็วครับเมนูนี้ เด็กๆชอบทาน ส่วนผสมก็ไม่กี่อย่างครับไม่ยุ่งยาก ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็จะมี มาม่าครับวันนี้ผมใช้เป็นรสต้มยำน้ำข้นนะครับ มีข้าวสวยครับ ไข่ไก่ครับ กระเทียมสับ ต้นหอมซอยครับ ซอสแม็กกี้ปรุงรสเพิ่มครับ พริกไทยป่นครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ แกะซองมาม่านะครับ เครื่องปรุงออกมาครับ ก็ให้เราขยำมาม่านะครับบี้มาม่า ให้มันแตกนะครับ แล้วก็เทใส่ชามอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เราใส่ผงปรุงรสมาม่าเนี่ยครับ สักครึ่งห่อครับ เติมน้ำร้อนลงไปครับ เป็นน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนจากกาน้ำกินกาแฟก็ได้ครับ หรือว่าจะต้มเอาก็ได้ครับ ใส่น้ำแค่พอ คลุกคลิกนะครับพอจม ก็คนเครื่องให้มันเข้ากันหน่อยครับ มาม่าตัวมาม่าเส้นมาม่าจะได้มีรสชาตินะครับ ปิดฝาไว้ครับ3 นาทีครับเทน้ำทิ้ง ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราตอกไข่ใส่ชามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่น้ำมันเจียวมาม่าลงไปเลยครับ มันเจียวหรือน้ำพริกเผานะครับตัวนี้จะเป็นต้มยำนะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำมันเจียวครับโทษที ใส่ลงไปทั้ง2 ซองเลยครับ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันเลยครับ กับน้ำพริกเผาครับ มาเนี้ยครับเตรียมพักรอไว้เลยครับหลังจากมาม่าเราผ่านไป3 นาทีครับ ก็แทบจะเหลือน้ำน้อยมากครับมันก็ดูดน้ำเข้าไปก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับใครจะต้องการนุ่มประมาณไหนครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำข้าวที่จะผัดนะครับ เทไข่ราดลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับ ประมาณนี้ครับ เตรียมไปผัดกันเลยครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเจียวหมูนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าสูตรนี้เราใช้ไข่คลุกข้าวเนี่ยมันจะไม่ติดกระทะเลยนะครับ กระเทียมสับลงไปเลยครับ กระเทียมหอมก็ตามด้วยข้าวเลยครับ ไม่ต้องบี้เลยนะครับไม่ต้องไปบี้ข้าวเลยเวลาผัด พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยครับ ย้ายผึ่งๆก่อนครับช่วงแรก รอให้ไข่มันเซ็ตตัวนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไข่คลุกข้าวแล้วมันจะไม่ติดกระทะเลยครับ เหลืองสวยงามมาก สูตรนี้ไม่ต้องกลัวคาวเลยนะครับไม่มีคาวนะครับรับรองเลยครับ ผัดไปจนข้าวดีดเลยนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะครับให้เราใส่ผงปรุงเลยครับมาม่านะครับ อันนี้เป็นรสต้มยำนะครับ ใส่ไป1ห่อครับ เมนูง่ายๆครับ ผมจะเพิ่มความหอมด้วยซอสแม็กกี้นิดนึงครับ ตอนนี้ขอชิมหน่อยครับ เติม ผงปรุงรสมาม่าที่เหลือลงไป ที่เหลือจากครึ่งที่ว่าเราใช้ลวกเส้นนะครับ พอข้าวสุกดีดเริ่มดีดดีแล้วนะครับ เกลี่ยข้าวอย่างเงี้ยครับ ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยครับ ทำให้เด็กๆเนี่ยเด็กๆชอบเลยนะครับเมนูนี้ ทำด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อยครับ ต้นหอมครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ข้าวผัดมาม่าเสร็จแล้วครับเตรียมเสิร์ฟครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมือง มากินข้าวเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อเมืองเฮ็ดอันใดข้าวผัดติ
โอ้วันนี้เมนูประหยัดประหยัดเลยข้าวผัดมาม่า
ฮะ
ข้าวผัดมาม่า
เอามีเส้นมาม่าพร้อม
เคยกินไหม
โอ้ยบ่เคยกินได้อันเนี้ย
โอ้ย
เคยกินได้เคยกินผัดมาม่าแล้วก็กินข้าวผัดแต่บ่เคยกิน
อ่าฮะ
2 in 1 บ่เคย
ข้าวผัดมาม่าโอ้โห
บ่เคยเลย
ทำง่ายมาก
เออ
ประหยัดอร่อยครับ
ถ้าเป็นตาแซ่บแท้ว่าที่น่ะสีสันมีทั้งเส้นมีทั้งข้าว
อืม ใช่
เหลืองอุ้ยหุยอุ้ย
อือหือ
ลองซิมมึงก่อน
แซ่บแซ่บ
ข้าวผัดมาม่าต้มยำ
แม่นแล้วมาม่าต้มยำน้ำข้น
โอ้ โอ้
ไอ้นี่มาม่าของแท้ไม่ใช่ยำยำไม่ใช่ไวๆมาม่าครับ
เบิ่งลองซิมเบิ่งก่อนนะคะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมาซิมมาม่าข้าวผัดมาม่าว่าซั่น
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ ข้าวผัดมาม่าครับ ไม่เคยกินวาซ่าน
อืม
เป็นไงพอได้ไหม
มันหอมเนาะ มันได้รสต้มยำ
อืม
อุ้ยมันจะกลมกล่อมอะไรเช่นนี้เนี่ย
อืมอืม
นี่แค่ข้าวผัดมาม่านะ
ใช่
เมนูนี้นะ
อืมป้าลาว
ผ้าเหลา
กลับบ้านมาม่ากลับบ้านไอ้ยะป้าถึงเป้
มันแบบว่า มันกลมกล่อมมันแซ่บมันออกรสต้มยำ
อ๋อ
โอ้เมนูนี่คิดพ้อได้จั่งใดเนี่ย
อื ม กินกับโค้กเย็นกินกับเป๊ปซี่เย็นๆครับไม่ใช่โค้กครับ
เตรียมพร้อมแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เขาผัดแล้วสั่นค่ะ
เป๊ปซี่เย็นๆโอ้โห
มันจะฟินอะไรเช่นนี้มา
ฟินครับฟินครับมาลุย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 ครับ
อาจารย์มาอาจารย์มา
ลุยลุยครับ
ตักให้เพิ่นก่อนเพิ่นเป็นคนเฮ็ด เราก็แผนกชิม ว้าเป็นตาแซ่บแท้ นี่เจอเข้าไปคำแรกนี่มื้อนี้ต้องเจริญอาหารอีกแล้ว
ข้าวล้วนล้วนข้าวดีดดีดครับ
เนี่ย
ไม่แฉะ
มันก็เหลืองกลมกล่อมไอ้เหลืองอลามงามตา
แล้ว
เอาไปเท่านี้ก่อน
เอามะนาวด้วยครับผักมีแล้วครับ
เอาบักนาว บักนาวนึงแตงกวามีแล้วบ่
ผักมีแล้วครับ
เอาไปเบิ่งซิมมึงก่อน
thank you เราชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อย
ต้องตุบต้องบีบบักนาว โอ้ มันสิพอว่าล่ะนะจานใหญ่บัดนี้มันสิเหลี่ยติมันก็เบิดคือเก่าเนาะเนี่ย
โอ้โห หมดก็ผัดใหม่
เข้าใจเฮ็ดแถมมีเส้นมาม่าของโปรดพร้อม สีสันเข้ากันเหลืองสวยงาม รสชาติ
แซ่บ
มันฟินนะกินกับเป๊ปซี่เย็นๆ มื้อนี้เมนูอาหารจานด่วนจานเดียวค่ะพี่น้อง
จานด่วนครับ
มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวผัดมาม่านำกันค่ะ
เข้ากับยุคข้าวยากหมากแพงครับ
แบบนี้ เราชอบแบบ บีบมะนาวเพิ่มอีกหน่อยนึงเพิ่มรสชาติ
กินกับต้นหอมครับ
ต้นหอมอัว
ง่ายๆก็อร่อยได้
มันบ่แม่นผัดมาม่าอย่างเดียวหรือข้าวผัดอย่างเดียว พอบีบบักนาวตัดลงไปนะ มันแบบมันเข้มข้นขึ้นมาเลย
ใส่ซอสแม็กกี้ไปหน่อยหนึ่งหอมๆ ซอสแม็กกี้ใส่ข้าวผัดมันอร่อยนะ
เราบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะเราแผนกกินอย่างเดียวเดี๋ยวบ่รู้
กินไปก็เป๊ปซี่ไปโอ้โห
มันเข้ากันอำลำ
นี่ขวดใหญ่ๆเนี่ย
ใส่แต่มาม่ากับไข่กับข้าวแค่นี้นะ
ใช่แล้วก็ซอสแม็กกี้พริกไทย
มันก็แซ่บได้ขนาดนี้
อิ่มเลย
อิ่มละ
เติมอีก
เอาไปเลยบ่ เติมอีกก็จัดไปสิคะแหม กินแซ่บกินนัวอร่อย โอ้เกลี้ยงจานในเล้มเลยอะ
อิ่มเอเล่
เรียบร้อย
อิ่มเอเล่
ป๊าด
เหลืออยู่ต้นหอมอยู่ครึ่งต้น
โอ้โห
โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บนัว
ผ่านผ่านผ่าน
ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้น้ำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันยอง